ฉันกำลังวางแผน ไว้ว่าจะรวมอาจินกรุ๊ป ว่าไงนะครับ ก็นึกว่าจะมีเรื่องสำคัญ เพราะเขาเล่นเรียกเรา ทั้งหมดมาในตอนดึกแบบนี้ แต่มีเรื่องแค่นี้เองเหรอ ถึงเวลาที่จะไปไดไฮยอนแล้วนะครับท่านประธาน เราไม่มีเวลาเตรียมตัวสำหรับการเคลื่อนไหวตามประธานบอกแล้วครับ และยิ่งกว่านั้น เราไม่มีแม้แต่เงินทุนที่จะทำแบบนั้นด้วยซ้ำครับ ใช่แล้วล่ะครับ เราไม่สามารถพลิกเกมที่แพ้ไปแล้วได้ครับ พวกเราจะทดสอบน้ำนั่น โดยใช้แค่เท้าเท่านั้น และเท้าที่ว่านั่นก็คือ นายนั่นแหละ โจเดโฮ ครับ ถ้าแฟนตาซีได้อาจีนมาครอบครอง และซุนยาง ยานยนต์ และอาจีนยานยนต์ก็จะกลายเป็นหนึ่งเดียวกัน นี่เป็นแผนภารกิจของนาย รวมเป็นหนึ่ง งั้นเหรอครับ เราจะกำจัดซุนยางยานยนต์ทิ้ง และรวมเข้ากับอาจีนยานยนต์ บริษัทรถยนต์ทั้งสองแห่ง จะทำการเริ่มต้นใหม่ และซีอีโอคนใหม่ คนแรกของอาจิน ก็จะเป็นนายโจเดโฮ แต่ว่านะครับท่านประธาน ไม่ว่าเราจะเสนอราคาเท่าไหร่ไป ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดก็คือ Fantasy Investment นะครับ โอเซฮยอนของแฟนตาซีอยู่ฝั่งเดียวกับเราแล้ว เขารู้ว่าตัวเขาจะโดนสุนัขที่ไล่ล่าไก่ เขากำลังจะสร้างบริษัทยานยนต์ใหม่ และส่งต่อให้กับซุนยาง เข้ามาสู่กำมือของเรา และแฟนตาซี พวกเขากำลังจะส่งมอบให้กับเราแล้ว เป็นของขวัญที่ราคาแสนจะแพงเชียวล่ะ ประธานซองไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะหาตำแหน่งอื่นให้นายเอง งั้นโจแดโฮ เตรียมตัวให้พร้อมล่ะ เธอกำลังพยายามที่จะเป็นซีอีโอของซุนยาง ยานยนต์งั้นเหรอ ไม่หรอกครับ ผมยังไม่ได้ตัดสินใจ เขาไม่ใช่คนง่ายๆแน่ๆ ทำไมจะไม่ล่ะ เอายานยนต์ออกไป และเอาอาจีนมาเป็นของเธอทั้งหมด ไม่เอานะ เธอเป็นถึงเจ้าของแฟนตาซีอินเวสท์เมนต์เชียวนะ ยังมีอัตราส่วนการควบรวมที่ต้องพิจารณาอยู่นะครับ ถ้าปู่ไม่ยอมให้เปลี่ยนเจ้าของแล้วนะ เธอพูดอะไรนะ ยอมรับการควบรวมกิจการงั้นเหรอ ลุงครับ ปู่ของผมน่ะ เขาไม่ใช่คนประเภทที่จะผสมสิ่งที่เป็นของผมและสิ่งที่เป็นของเขาหรอก เขาชอบที่จะทำทุกอย่างเพื่อตัวเองก่อนที่จะแบ่งมันให้กับคนอื่นนะครับ โอเซฮยอนไม่มีวันเข้าใจตัวตนที่แท้จริงของปู่ของฉัน ประธานจินหรอก ความโลภของเขาสำคัญกว่าสายเลือด ถ้าเขาไม่มีความโลภแบบนั้น เขาก็คงไม่สามารถสร้างซุนยางได้จนถึงวันนี้หรอก แล้วอัตราส่วนของการควบรวมกิจการจะเสร็จตอนไหนล่ะ หรือเรียบร้อยแล้ว ยังหรอกครับ มันเป็นเรื่องที่เราต้องหารือกัน หลังจากที่เราได้อาจินกรุ๊ปมา ผมจะจัดการปัญหานั้นด้วยตัวเองนะครับ เพราะงั้นไม่ต้องกังวลเรื่องนี้หรอกครับ เมื่อช่วงเวลาการซื้อกิจการสิ้นสุดลง และการควบรวมกิจการสิ้นสุดลง ฤดูหนาวก็ได้มาถึง ฤดูหนาวอันน่าสยดสยองที่ไม่มีใครรู้ว่าจะมาถึง ไม่ว่าจะสุนยาง แดฮยอน หรือแม้แต่รัฐบาลจะไม่มีฟืนเพียงพอ ทุกคนจะต้องเอาเท้าเปล่าไปฝังไว้ในหิมะ ปู่ก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากจะยอมรับข้อเสนอของฉัน ถึงฉันจะยื่นแก้วเหล้าให้กับปู่ และปู่ก็รับแก้วนั้นด้วยความยินดี ซุนยางยานยนต์จะกลายเป็นบริษัทอิสระ และจะไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆ กับบริษัทที่เกี่ยวข้องกันก่อนหน้านี้อีกครับ ผมจะรับผิดชอบการควบรวมกิจการกับอาจินมอเตอร์ และผลลัพธ์ที่ได้คือ บริษัทจะกลายเป็นหน้าตาของอุตสาหกรรมยานยนต์ประเทศเกาหลีใต้ครับแฟนตาซีอินเวสเมนต์ของเราจะไม่เป็นที่รู้จักในฐานะบริษัทของการลงทุนเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป ผมจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อนำอุตสาหกรรมยานยนต์ของเกาหลีก้าวไปสู่อีกระดับ ช่วยตอบคำถามหน่อยครับ ความสัมพันธ์ระหว่างสุญญากับแฟนตาซีเป็นยังไงครับ พระโจก้าวต่อไปของสุญญาคืออะไรครับ นี่มันสถานการณ์บ้าบออะไรกันเนี่ย นี่เราไม่รู้เรื่องนี้ได้ยังไง ซองฮยอนซาง ไม่ได้จับตาดูโอเซฮยอนไว้งั้นเหรอ จนกระทั่งเมื่อคืนนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสงสัยเกี่ยวกับการกระทำของเขาเลยครับ อะไรนะ แกตาบอดหรือไง ไม่มีอะไรน่าสงสัยเนี่ยนะ พวกแกรู้ไหม ว่าพวกเขาต้องคุยกี่ครั้งเพื่อให้ทั้งสามคนทำข้อตกลงนะ อย่างน้อยก็10หรือ20การประชุม และพวกแกทุกคนทำบ้าอะไรกันอยู่ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันโดนไอ้พวกนั้นซุ่มโจมตี ไปรวบรวมข้อมูล และมาบอกฉันว่าจะทำยังไงเพื่อแก้ไขปัญหานี้ ฉันว่าทีมเราคงมีแต่คนตาบอดสินะ นี่ฉันจ้างคนใบ้มาทำงานหรือไงวะ ฉันให้เวลาพวกแก2 ชั่วโมงไปคิดหาวิธีมาซะ โทรหาคนที่พวกแกรู้จักให้หมดซะ ฉันไม่สนว่าพวกมันเป็นข้าราชการหรือพนักงานธนาคาร ไปกดดันพวกมันให้หมด พ่อ เอาจริงเหรอครับ นั่งก่อนสิ เอาชาไหม พ่อ กำลังจะทิ้งบริษัทยานยนต์งั้นเหรอครับ มันขาดอะไรไปครับ ฉันโยนทิ้งไปเพราะมันไม่ได้ขาดอะไร ความสูญเสียทั้งหมดของเราในการลงทุนรถยนต์เหล่านั้น ฉันวางไว้ ด้านบนสุดแล้วปิดมาทั้งหมดแล้วล่ะ พ่อครับ พ่อจะทิ้งแบบนี้ โดยไม่บอกอะไรผมไม่ได้นะครับ ข้อมูลสำคัญที่เกี่ยวกับกลุ่มบริษัทแบบนี้ ทำไมผมถึงรู้เรื่องนี้ในข่าวกัน นี่คือทั้งหมดที่ผมเป็นสำหรับพ่องั้นเหรอครับ ผมละอายใจมากที่จะเรียกตัวเองว่าเป็นรองประธานบริษัทแห่งนี้นะครับ ผมได้ยินเรื่องทั้งหมดนี้จากปากโจเดโฮ คนอย่างเขาเป็นคนประกาศการควบรวมกิจการของซุนยางยานยนต์ตลอดเวลามานี้ เขาคงหัวเราะเยาะอยู่ข้างหลังผมมาตลอดในขณะที่ขออนุมัติจากผม พ่อคิดว่าผมเป็นกำแพงเหรอครับ พระเจ้า ยังอีก แกยังพูดต่ออีกเหรอ ไงนะครับ โอ้ แย่จังนะ ไอ้ลูกชาย ตอนนี้แกคงได้ระบายความโกรธที่มีออกมาหมดแล้วสินะ งั้นก็ออกไปได้แล้วล่ะ อะไรของพ่อกันครับ อะไรกัน แกไม่ได้มาที่นี่เพื่อระบายความโกรธงั้นเหรอ เฮ้อ พ่อ หุบปากซะ ไอ้ลูกหมา น่าอายใจที่จะเป็นรองประธานงั้นเหรอ แล้วไอ้กำแพงนั่นมาอะไรกัน ถ้าแกรู้สึกละอายใจกับตำแหน่งรองประธานแล้ว ก็ลาออกไปซะ พ่อ ถ้าประเทศจะพยายามไต่ขึ้นมา เพื่อให้ได้ตำแหน่งที่แกรู้สึกละอายใจ สิ่งเดียวที่ทำให้แกมีค่า คือการได้เกิดมาเป็นลูกชายคนแรกของฉัน ไม่มีทางที่แกจะเข้าใจ คุณค่าของตำแหน่งที่แกได้รับมา โดยใช้แค่โชคหรอกนะ แต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับโชคนะครับ ไม่ แกได้เป็นรองประธานในตอนอายุแค่40แต่ถ้าแกไม่ใช่ลูกชายของฉันแล้วก็ แกคิดจริงๆงั้นเหรอ ว่าแกจะไต่ขึ้นมาถึงระดับนี้ได้ด้วยสองมือของแกได้นะ